สวัสดีครับผมพบกันอีกครั้งนะครับพ่อบ้าน เล่นเกมในเกม Outlaw นะครับ วันนี้ เราก็ได้ขึ้นมาอีกหนึ่งแรงค์นะครับ <laughs> ป่ะนี่นะครับขึ้นมาเป็น Silver แล้วเย่ๆนะฮะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเดี๋ยวเราจะใช้ skill combo ชุดนี้นะครับ ลุยกันเลยดีกว่าครับสิบตาเดี๋ยว อันนี้ไม่ได้มารีวิว skill นะครับแต่มาแบบตั้งใจเล่นนิดนึง ขณะนี้ก็เวลา สิบเอ็ดโมงนะครับ วันอาทิตย์ เดี๋ยวไปดูในเกมกันเลยครับ อืม ตาแรกก็เจอหินเลยนะครับเกมนี้ เอา เขาออกนะครับ อือหือนานเหมือนเดิม <laughs> เฮ้ย กระตุกนะฮะกระตุก โอ้ย โอ้ย เย่ ตั้งใจครับไม่พูดเลย <laughs> นี่ตั้งใจนะครับ นะครับเกมที่สอง เล่นเวลาไหนก็ไม่ต่ำกว่า ยี่สิบวินะครับ <laughs> โอ้ย นี่แรงสูงๆเนี่ยผมต้องตั้งใจนิดนึงนะฮะ ก็ไม่สูงเท่าไหร่นะครับแต่ว่า แบบประมาทแล้วแพ้นะ ตัวนี้มัน โอ้ตัวนี้มันอึดนะ โอ้ตายเนี่ยครับนึกว่าไม่ตาย เอาถึงกับเกมค้างเลยนะครับ เอาค้างจริงครับเนี่ย เดี๋ยวออกแล้วเข้าใหม่สักครู่นะครับ อืม มาแล้วครับ เดี๋ยวผมดูสถิตินิดนึงนะ เมื่อกี้ได้บันทึกหรือเปล่าเนาะ โอ้โห ดูสัตว์เลี้ยงเขาตั้งห้าดาวนะครับ คนเมื่อสักครู่นี้ ทำไมสัตว์เลี้ยงเก่งจัง มอนเตอร์ครับ ผมมีอย่างมากแค่สองดาวเอง เอาตัวนี้ดีกว่า มาลุยกันต่อเกมที่สามครับ นี่เราก็ผมจะเน้นจะเริ่มเน้น skill แล้วนะครับ ไม่อัพมั่วแล้วนะ <laughs> ไปลุยกันครับ นี่ อุปสรรคเยอะจัง เดี๋ยวไปดูกันในเกมเลยดีกว่านะครับ อ๋อ ตานี้ไวนะครับ อินโดนีเซียนี่ <laughs> เย่ ปล่อยทิ้งไปก่อนนะครับ ผมก็เพิ่งทราบจากคุณ อ่ะ After คุงนะครับ ใช่ไหมเอ่ย อ่านผิดขออภัยนะครับ เล่นด้วยกันอยู่ เขาบอกให้หลบกระสุนใกล้ๆ แล้ว ถ้าไม่ตายจะขึ้นนะครับ โอ้โห อันนี้ผมเพิ่งรู้นะฮะเนี่ย นี่ นี่นะครับ สังเกตหลอดตรงซ้ายมือนะฮะนี่ มันก็เด้งขึ้นมาจริงๆนะครับ ผมก็ว่าอยู่ทำไมบางคนเริ่มท่าไม้ตายไวจัง โอ้ย หงายเงือบ เขาก็หลบได้เยอะที่สุดแล้วนะครับเนี่ย โอเค ยังชนะอยู่นะครับเราเย่ๆไปเกมที่สี่ครับ ข้อดีของการได้ขึ้นแรงมามันจะมีโก เปอร์เซ็นต์ขึ้นมา สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แรงนี้ได้มา สิบเปอร์เซ็นต์ โกพิเศษ ตามนี้แหละผมว่า ผมน่าจะบุยบุยนะฮะ โอ้ชนะไปเถอะ ชนะไปเลยไม่มาปล่อยทีขนาดเนี้ย โอ้โหดู ไม่โดนเขาเลยนะครับ ชนะไปเลยไหมล่ะ เก่งจริงๆนะครับคนเนี้ย ทำไมจับคู่ให้ผมฮาลือโหดจัง โอ้ย เจ็บปวดกระดองใจ เก่งชิบเป๋งเลย อืม อืม สู้ไม่ได้จริงๆครับคนนี้เก่ง ผมคงต้องฝึกฝีมืออีกเยอะๆเลยนะครับเนี่ย คนญี่ปุ่นคนนี้ เหมือนเคยเจอหลายรอบแล้วผมอะ ไม่แบดนะฮะไปเกมต่อไปเลยบนนิด <laughs> อ่าวนมาเจอคนเดิมนะครับคนนี้ ก็แพ้ไปหนึ่งตาแล้วนะครับ สุดจริงๆนะคนเมื่อกี้คอมโบชุดแรกผมไม่โดนเขาสักเม็ดหนึ่ง มาลุยกันครับ เรายังต้องฝึกอีกเยอะ แจม โอ้ย หลบไม่พ้น อืม ยังไงก็มาเล่นกันเยอะๆนะครับ สำหรับเกม Outlaw นี้สนุกนะฮะ เล่นง่าย เล่นง่ายไม่มีเบื่อ โอ้ย เอ้า จะกดอัพเวล เอาเลยไหมฮะ เอาเลยกันนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวไม่ได้ใช้ พุ่นนะ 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 อืม เกือบไม่ได้ใช้นะฮะ อ้าว เจอกันอีกแล้วนะครับ นี่ผมเพิ่งแพ้เขาไปเองนะครับ นี่คนนี้แหละครับ ที่เขาสอนผมเรื่องหลบกระสุนใกล้ๆ อาร์เตอร์คุง อืม สุดยอด มันไม่มีปุ่มทักทายสวัสดีนะครับ <laughs> นี่ผมพยายามหลบกระสุนใกล้ๆนะฮะ ตามที่เขา โอ้ย โอ้ยเจ็บ โอ้ย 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 ลนนะฮะ ลน ทันไหมครับ อ๋อ เจ็บ แพ้เลยนะครับ สู้บ่ได้ ไปครับ เกมต่อไป นี่แพ้ไปสองตาแล้วนะครับ อือหือ แข็งแข็งทั้งนั้น นี่ก็เป็น debuff ทำให้เราใช้ skill ไม่ได้นะครับ ไอ้ลูกสีม่วงๆเนี่ยฮะ มาบ่อยเลยฮะ <laughs> ทั้งโล่ทั้งอะไรเต็มไปหมดเลย โอเคนะครับ รอคูลดาวน์นิดนึงนะครับ เดดวอลเล่เราพร้อมแล้ว โอ้ย ไป โอ้โห เอาไม่ลงอีกแล้วนะครับ เอ้า สนะเสย ไปครับ เกมต่อไป เจอกันอีกแล้วนะครับ สามรอบเลยแหม่ เขาออกไปแล้วนะครับ เขาบอกเจอบ่อยเหลือเกิน เอออันนี้คุณแลมโบ้ผมก็เจอเขาอยู่นะ นั้นลองเล่นสองสองแล้วไม่มีคนจับคู่ด้วยเลยอ่ะผมอยากเล่นสองสองอ่ะ หาคู่ยาก โอ้นกเขาเวลเจ็ดนะครับเนี่ยสีทองทองนะฮะ โอ้ยโอ้ยกระสุนเปล่าๆตั้งสามสิบ นี่ถ้าโดนนกทีนึงผมหงายท้องเลยเนี่ยแรงนะครับ เดี๋ยว ดาวนี่มันดีไหมเนาะ อ่ะ ไปครับตาต่อไป เจอคนอินโดนะครับตานี้ ตัว cycle เดียวกับคนที่ผมเจอนะครับ คนญี่ปุ่นนะฮะ โอ้ ลืมใช้ ว่า cycle เนี้ยเก่งนะครับ ไอเนี่ย total fight zone อะไรเนี่ยฮะ เหมือนยังขาดอะไรไปนะครับ โอ้โห สุดยอด เหมือนขาด combo อะไรนะผมไปจบไม่ได้ สงสัยเลเวลน้อยนะฮะ combo level น้อย เอ้ย skill level น้อยนะครับเรา นี่ไง เจอ clan นี้ เจอ cycle นี้อีกแล้ว โอ้ เกมนี้ยาว คลิปนี้ยาวจัง สิบเจ็ด นาทีเลย มาลุยกันดีกว่าครับ เอ้า ดาวเด้งกลับได้ด้วย เมื่อกี้มันคืออะไรฮะ โอ้เนาะ โอเค ก็จบไปแล้วนะครับ สิบตา แพ้ไปสามนะฮะ แพ้ไปสาม นี่ผมถามอะไรหน่อยนะครับ ถ้าใคร ใครได้แวะเข้ามาดู ภารกิจสองอันเนี้ย มันทำยังไงอะครับ นะครับ ใครรู้ คอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับ ผมเล่นมานานแล้ว ไอ้ Lightning Punch ผมก็หาชื่อ skill ไม่เจอ มันคืออะไรอะครับทุกคน นะฮะ ฝากด้วยนะครับ ใครที่ทราบ สำหรับคลิปนี้ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ